อ่ามื้อนี้เฮ็ดเมนูหนังเนาะจ้า
เออ
วันนี้มาตำบักหุ่งค่ะอยู่เฮือนโฮ
อืม ตำบักหุ่งใส่หยังแน่ล่ะ
ใส่ทุกอย่างค่ะ
เอา
กินกินได้ว่าตำได้อยู่แต่ว่ากินได้ว่าได้อีกเรื่องนะคะ
เอาลองมาเบิ่งฝีมือครับ
ตำแห้งว่าได้เด้อค่ะบ้านรู้
เพื่อ มันต้องหลากหลายอาชีพ เออ
กินเลยกันเนาะ
ตำบักพริกกับบ่แหลก ย่านได้ฟงเข้าตา
ประกาศตำแห้งค่ะ แทนบ้านรู้
บรรยากาศที่ดีนะอธิบายในทั้งหลังมีขี้ไฟแบบสมัยเก่านะอธิบายนะพุ่น
อธิบายว่า
พุ่น บรรยากาศน่ะมองขี้ไฟเพิ่นน่ะเอิ้นฮู้จักบ่คำว่าขี้ไฟน่ะ
รู้จักค่ะ
เออ
ต้มไปเรื่อยๆนะครับ ไปติดนะครับ ต้ม
เดี๋ยวมาใส่อีกกัน
อืมไปไหน อ๋อยังบ่พออีก
มันหลายเลยค่ะบักหุ่ง แต่ว่ามึงโคกก็บักหุ่ง
ตำสองเทียดีบ่มันสิ มันนั่นบ่พอดีบ่
โคโค่มาใส่ อีกที่หนึ่งไป มันมีเหลืออยู่เนี่ย ไม่จ้าไป
โอ้ของพริกผง
พริกฟงพริกฟง
เอาละพริกเนี่ย อันท้าทายอันพริกอัน ใหม่นะปิ้งปิ้งพริกนี่นะ
บ่ฟงเหรอ พริกพริกฟง ว้าว
อืมใหม่ซ้ำมานี่เห็นบ่
ไม่ไม่ไม่ เอาไม่ไม่ ไม่นะไม่ กันตรงนี้ตรงนี้ไม่ได้กิน
เอ้า แล้วบักบักหน้าห่อเหรอค่ะ
เดี๋ยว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  ใส่มะเขือเทศก่อน พนมมือพร้อม
หันหน้าออกมาพี่นะเอียงมาสักหน่อยนะเออเอียงออกมาเอาโคกมานี่ ครับ เอาเก็บบักน้ำไป เดี๋ยว
แต่จะบอกไปให้ ไปแย่งกันนะ
ไอ้พอดีกูเอาเอา เอามา
ไปเลย ไปเก็บบักนาวกัน ตำบักหุ่งแบบทั่วโลก ไปทุกหม่อง เอาเพยายกอดเอาแซ่บหรือว่าแซ่บ
ใส่ละบักนาว
นี่เราจะไปเก็บมะนาวกันนะคะ <laughs> ดูกับเรียนด้วยวะ
หือ
หนึ่งส่วน
ใส่ อ๋อ เห็นบ่ตายังบ่เห็นหุงเด้เห็นตัวบักนาวบ่เอา
โอ้ยนี่ดิ เห็นแล้วค่ะ นี่วะค่ะ
อืม
เอาสองหน่วยพ่อเนาะดูว่า
แม่นแม่นพอ
สองหน่วยต้นมีสองหน่วย
แม่น อืม
มือนิ้วบังกล้องค่ะ
ฮะ แต่พอเนาะแต่มาหูหวยมัน ยากเนาะ เอา หันข้างมาอีกหันหันข้างๆมาเนี่ย เออ เอา ตาม
เดี๋ยวนะคะ ใส่ยังละเนอกวันนี้ โอ้ซอสเพิ่งใส่มะเขือเทศ
เกลือเทศ
พนมมือพร้อม มะเขือพร้อมเทศแล้ว
ไปไหว้พระข้างใน กินเขาวกัน
คลิปเพลงบ่
ไทยสิ่งรถเหรอเนาะโอ้ไทยอันนี้รถเหรอเนาะ
ถ้าจบแบบเท่ๆเนี่ย
เพลงจบแบบเท่ๆเลยเหรอ
อืม กินข้าวแล้วก็แน่โอ้
อือฮึ
ไอ้ออด นี่อันพินอยู่บ่
ฮะ
มีพินบ่
มีอยู่
อันนี้น้ำตาลนะคะ ใส่นิดนึง
หืมใส่น้ำตาลพร้อมบ่
แค่นิดเดียวค่ะ
โอ้ย
อืม ไม่มีพินใส่
พินใส่
พิมพ์สายไล่มั่งก่อน
ไม่พินใส่
โอ้ รสชาติใดเนาะบัดนี้เนาะ
คือว่าเดี๋ยวออดดีพินใส่ให้
ใส่ล่ะผงนัวเฮาโอนยังไง
อืม
ใส่หลายแสบหลายด้วยค่ะ
อืม
ตอนตอนนี้หัวอกเลย
หอมห่วยห่วยๆเลยหอมบักนาว
อืมน้ำสดหอมเนาะ
ที่เราจังได๋หอมโอ้หอมยังได๋
ใส่อันนี้บ่ค่ะนี่
แม่นนี่ล่ะเขย่าเขย่าก่อน
เขย่าก่อนดื่มนะคะ ทุกคนเพื่อความเข้มข้น ค่ะ
ตอนน้ำนี่กับผม แต่ทั้งสองกัน
ใส่
ใส่อันนี้ก่อนนะคะโคกเลย
เป็นโรคกับพุกนะ
ใส่คนละโคกเลย
มันต้อง
คนละโคก
มันต้องลองหลาย
คนละโคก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 
โคโลโคโลโคโล
คือหลายเลยเอาบ่
รุ่นน้ำเนาะ
ซึ่งลืมใส่อหย่างใส่เบอร์ตี้
ดูเสียงหง
ไปกินกันเนาะไปอยู่นั่น
เดี๋ยวก่อนมาซิมเด้อ
หลังก่อนเบื้องหลังก่อน
อืมก้อนไปซิมก้อนหนึ่งคนซิม
เดี๋ยวก่อนมาซิมอันนี้
อืม
ย่ำมะฮุงโดยอาจารย์
กีพร้อมเด้อ
โดยอาจารย์โชคด้วยค่ะ
เข็มโพดน้ำปลาใส่ว่างเสีย
ขาดยังขาดความยังติ
ความอร่อย
ทุกอย่างโอเคหมดแล้วขาดแต่ความเสี่ยง
ป้าดนี่ก็ตอน
มันผ่านมาเลยเนาะสับลงเลยเดี๋ยวมันอ่อนเนาะ อืมอ้าวมาเนี่ยอ้าวซื้อแล้วซื้อแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเปิดกิจการใหม่นะคะ ที่เขาวงตำบักหุ่ง
อืม ตำขี้ไส้เลยบัดนี้
ตามเจ้าของบ้านมันไปละเฝ้าเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่ต้องอวยได้อเดี๋ยวก่อน แบบบอกตามตรงเลย
ตำอีกวันท่านเนี่ยเข้าเครื่องอยู่ตำอีก เหาะสองเทียนึงก็จะเอาไว้ อะไรนั่นต้มปลา เอา
เอาเดี๋ยวก่อนมาซิม
อืมอืม
ก็ต้องอวย
ต้องไว้
อุ้ยเอานี่เอากัน
บอกเลยนะส้มส้ม
อีดีบอก
อืมนี่มึง
อืมแก่จังไรล่ะบัดนี้
เอาแค่เอาคุ้งอีก
แต่ว่าจังหน่วยหันหน้าเอาใจเบิดเลยวะ
ประเดี๋ยวตอนลงหมดเลย
โอ้สบไปดิ
โอ้สมครับบัดนี้ตายกินได้บ่ โอ้คงใส่
จานนี่วะ
อื้อหือ
มีค่ะ เดี๋ยวหนูเซ็นตอนนี้
ตอนนี้นี่ครับ
อย่าเปิดทางเลยมันมันจะใส่น้ำตาลมัน
เราสั่งก็ใส่เบิดเลยทีเดียวเอา
เดี๋ยวใส่หมด
ใส่ใส่เบิดเลยทีเดียวทีเดียวเลยเอาตามมาโลด
บอกค่ะเดี๋ยวนี้อันนี้จ้องไว้
อ๋ออ๋ออ๋อ
เล็กดุดซะล่ะ
เค็มบ่หรือจางสมสมจางหรือสมเค็ม
เข้มอยู่เลยค่ะ
จางค่ะเอ้า
หืม
เดี๋ยวเข้มอยู่
เกี่ยวกับว่าจางมา
ช้อนอยู่ช้อน
ใส่น้ำตาลก็ได้
เขาท่าผู้เล่เลยนะอยากใส่น้ำตาล
โอ้แซ่บบ่เนาะบัดนี้เนาะ
ตำบักหุ่งสามัคคีนี่สุด
เอานายประพันธ์จะขึ้นมาสั่งน้ำส้มเถอะ
ไก่ทอดที่สุด
อ่อนบ่
ใส่อันนี้น้ำอยู่ปะค่ะ พี่พี่ใส่อันแบบ
มัน มันอันนั้นน่ะไปมันเค็มหรือจาง
ใส่หยัง
มันเค็มหรือจาง
ใส่ปลาแดกที่ว่าอยู่ในกระปุก
แดกตอน
อะไรก็ได้
นี่พูดพูดประแดกของแท้พูดพูดพูด
อันนี้ปูดอง
พูด
โอ้ใส่กระปุกรองน้ำ
อ
เอาไปื
อ
ไปกินของดอง
ผู้เล่มันบ่กินปลาแดกนะ หวาย
ก็นอน
ชิมเบิ่งก่อนเนี่ยปลาแดกเข้มบ่
เดินมาตำออกมาอยู่ค่ะ
อืม
เว้ยตามมันกัดแตกว่ะ
กินกินมันน่ะกินมันหอมอยู่เลยแต่ว่ารสชาติหมาบ่แดกเลย
เอาตำเลยมาแตก ป๊าด ร้ายมากร้ายแห้ง
ระวังเข้มด้วย
ใส่นี่นี่ค่ะ
เอา
ตับนี่สูง
หลายแท้
อู้หนูว่าเป็นตาจางเว้ย
นะ มาหั่นผสมมันนี่มันจาง ข้างในมันเค็มโอ้ย
ไม่ได้เบิ่งน้ำหอมอยู่ ไม่ยังไงเลยเลย
เดี๋ยวก่อนมาสิไหม
โอ้
คือใจหลายเดือนแล้ว
อ๋อห้องก็ใส่สองเดือนนึง
เอาอันนี้
อืม มาสิ
อืม
ว่าจะเป็นแต่สิได้ชิม
มันไอ้หยก
ต้องใส่ปลาแดกให้เพิ่นละ เปิดให้เนี่ย
ใส่ไปแล้วเลย
เปิดให้เนี่ย แล้วเลยสิใส่อันพูด
มันกินมากิน
ตำหวานๆอีกโค้งนึงตำแบบหวานๆเลยค่ะ
โอ
โค้งนี้บ่หวาน
้ ตาย
เอาในตักนี่บอก
ใส่ตอนบ่เนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเออใส่เพิ่นรส
เครื่องผงชูรสเครื่องอัน อืมเอาไปตอนเอา อืมเอา
มันก็ตักบ่ขึ้นแล้วบ่
อืมเออพอ
เอาน้ำบ่
พอ
เอาน้ำเอาใส่น้ำรสเอาใส่นิดนึง
มันเค็มไปมันเค็มไป
หวานเข้มค่ะ
เมื่อกี้
พอเอาเอาวันนี้แซ่บบ่แซ่บก็เอา
เรียกตะบองเพชรไม่ตายนะ
อยากกินแล้ว
โคกปีนจ้ะ เอาอยู่ก็
เอาไอ้เอาไว้ให้เอาไปแซ่บเอา
อืม
อ่ะจาน
ใส่ยังดีวะ
นั่นหาหาแนวใจเด้อ้
โอ
เอาอีหลีเด่นจริงจัง
ขาดความมั่นใจ ร้านนั้นสิขายตำบักหุ่ง
ใส่ก่อน
อ่าใส่หอดแต่ปลาแดกใส่กัน
พอแล้วหนูว่าแซ่บแล้ว บ่เข้ม บ่บ่เข้มบ่
นี่เดี๋ยวจานจานพี่พี่พี่
บ่เข้มบ่หวานบ่ส้มบ่
บ่กินดีกว่า
บ่กิน
เอาอย่ากัดถือไว้
อืมเนาะ สีสันน่ากินอยู่แต่ว่ารสชาติ เป็นยังไง
เอาดีๆเด้อ เอาคือหลายแท้
อืมฮะ
โคกนี่นะสิแซ่บ
ชิมก่อนได้บ่ ขอชิมเบิ่งแหน่ได้บ่
อืม อืม
สอนมาคุงด้วย
ผู้ใดสิชิม
ชิมเนี่ยชิมเนี่ย
มามิวซิม
อันนี้ส่วนปลาแดกนะคะ
ซอสปลาแดก
อาจจะเข้มนึง
เอามาสิบ่นัวบ่คักเอา ขอซิมเลยคำแรก คนแรก เฮ้ยหอม คือจะกินข้าวอยู่นะเนี่ย อืม
เอาไปขุด
กรุณาบอกรสชาติด้วยครับ
อืม
เค็ม
อืมพอดี
ไฟนะคะ
โอ้
พอดีแซ่บเฮ็ดอีกจะโคกเลยเด้อ
มันเก่าอย่ากัด
<laughs>
อย่ากัด
แซ่บอยู่ค่ะ
มองยองแม่งตำหงอยู่นู่น
อร่อยอร่อย
อย่ากัดที่เออเฮ็ดแบบนั้นให้แน่
ยองกิน